สวัสดีครับ มาพบกันเย็นวันจันทร์นะครับ ช่วงเวลา 18:37 นาทีนะครับ ของวันที่ 13 กันยายน 2564 คริสตศักราช 2021 ครับ เล่นลูกกลิ้งเหมือนเดิมครับ ลูกกลิ้งของผมจะมีอยู่ 3 ขนาดนะครับ ล้อใหญ่นะครับ แล้วก็4ล้อเล็ก อันนี้นะครับ ไม่ได้โฆษณาขายนะครับ อธิบายให้เอาให้ดูเฉยๆครับ อันนี้ก็2ล้อคู่ล้อเล็กนะครับ วันนี้จะมาล้อใหญ่ก่อนนะครับ บางคนบางท่านนะครับ ในส่วนตัวผมเนี่ยเวลาผมเล่นท่ายืนครับ ผมจะไม่รีบมากครับ เน้นทำไปเรื่อยๆ ทำหลายๆครั้ง ถ้าเหนื่อยอัดให้หมด แต่ส่วนมากก็จะทำ10 ครั้งนะครับ ยกละ10 ครั้งครับ ยกละ10 ครั้งนะครับ พอเหนื่อยแล้วก็ไปต่ออีกยกหนึ่งนะครับทำทุกวันทำสม่ำเสมอทำเช้าเย็นนะครับ เล่นเป็นประจำสรีระร่างกายของเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแน่นอนครับเริ่มครับผม แต่ถ้าเกิดเราทำนะครับ อย่างนี้ปุ๊บเราไม่ทำต่อเนื่องเราผายปอดไปด้วยก็ดีครับได้แรงอึดดีครับ ประมาณนี้ครับนะครับ แล้วค่อยดันลงไปอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ฝึกใหม่ๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มั่นใจว่าตัวเองแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็ต่อเนื่องเลยเหมือนอย่างที่ผมทำนะครับ ต่อเนื่องเลย10 ครั้ง 15 ครั้ง 20 ครั้ง ถ้าใครแข็งแรง แต่อย่าไปน้อยใจนะครับว่าทำไมผมถึงทำเล่นมาเป็นปีแล้ว เล่นได้แค่5 ครั้ง 3 ครั้ง 10 ครั้งทำไมไม่ถึง 20 เลย อย่าไปน้อยใจครับ เพราะว่าสุขภาพร่างกายของคนเรามันแตกต่างกัน ความแข็งแกร่งความแข็งแรงมันแตกต่างกัน เราฝึกเราเล่นอย่างสม่ำเสมอ ผมเชื่อว่าทำได้แน่นอนครับนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ครั้งนี้ก็เหนื่อยแล้วครับ คิดดูครับ 8 9 10สุดยอด นะครับ เป็น อุปกรณ์ที่ออกกำลังกายได้สุดยอดมาก ใช้คำพูดว่าสุดยอดจริงๆครับ ได้แน่นอนครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ